รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti.
Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Salam-salam hai saudaraku, semoga Allah merahmati.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการวิถีรอมฎอนนะครับผลิตรายการโดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยเราจะออกอากาศวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะฮะเราจะออกอากาศตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงตีสี่ครึ่งนะครับส่วนวันศุกร์เราจะออกอากาศตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งถึงตีห้าครับ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ออกอากาศตั้งแต่เวลาตีสามครึ่งจนถึงตีสี่ค่ะ
ครับในแต่ละช่วงสาระในวันนี้นะครับเราก็จะมีสาระหลากหลายมากมายเลยครับ
และช่วงแรกค่ะ ช่วง Halal อิน ไทยแลนด์ นะคะ พบกับคุณอิรฟันค่ะ วันนี้คุณอิรฟันนะคะ จะพาเราไปมัสยิดยะหวาค่ะ ที่นั่นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ต้องคอยติดตามชมค่ะ
ครับต่อด้วยช่วงที่สองนะฮะกับช่วง Halal Start Up นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปพบกับผู้ประกอบการนะฮะที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจ และก็วิธีการอยู่รอดในตลาดฮาลาลปัจจุบันนะครับ
ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ในช่วงฮาลาลฮารอมค่ะ พบกับอาจารย์สมาน อาดัมค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแค่ฟังก็น่าติดตามชมมากเลยนะครับคุณปัตตาฮะ
ค่ะ งั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมในช่วงฮาลาลอินไทยแลนด์อีกครั้งนะครับ ช่วงศุกร์ที่สองของเดือนรอมฎอนนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปยังมัสยิดยะหวานะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่มีความเก่าแก่ และวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก คณะกรรมการประจำมัสยิดนะครับ ที่จะมาบรรยายและให้ความรู้ความรู้จักเกี่ยวกับความเป็นมาของมัสยิดยะหวานะครับ ว่ามีความเป็นมาดั้งเดิมเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ภายในอาคารมัสยิดยะวาหรือยะหวานะครับได้รับการต้อนรับจากคณะกรรมการประจำมัสยิดอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มากันเยอะเลยนะฮะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ท่านเลขากรรมการประจำมัสยิดนะครับฮัจญีมันโซดทองดีนะครับ อาจารย์มันโซดครับ มัสยิดยะหวาที่เรารู้จักกันเนี่ยมีความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องทั้งหลายนะครับที่รับฟังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับคือความเป็นมาของทางมัสยิดยะวาเนี่ยจริงๆแล้วมัสยิดยะวาเนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ยก็คือจากคนยะหวานะครับที่จากประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ย้ายมาตั้งรากฐานอยู่ที่แบงคอกโดยมาทำมาหากินที่นี่โดยการรับเชิญหรือการเรียนเชิญของ
อืม
สมัยรห้า
ครับ
นะครับซึ่งมาตรงนั้นแล้วก็มาตั้งตั้งกำปงอยู่ก็เห็นว่ากำปงเนี่ย มีคนมาอยู่มากมายแล้วก็เลยตั้งมัสยิดยะวาขึ้นมา
ครับ อื
เพื่อให้เป็นจุดศูนย์รวมของทางกำปงเราในมัสยิดยะวาก็มีคนหลายคนหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคนยะวาเองที่มาจากถิ่นฐานเดิมจากประเทศอินโดนีเซียเองหรือคนที่มาจากแหลมมาลายูมาเลเซียนั่นก็มาอยู่ร่วมกันเป็นกำปงกันไปไม่ว่าจะเป็นคนต่างศาสนิกก็ได้ก็มาอยู่ร่วมกันแล้วก็มาช่วยกันนะครับปรึกษาแล้วก็หารือกันมัสยิดยะวาก็มีอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบปีแล้ว
มครับ ครับ อืม ครับ โอ้โห
ขณะนี้ก็หนึ่งร้อยสิบปีมีอิหมัมที่ประจำตำแหน่งตำแหน่งมาเนี่ยผ่านมาแล้วหกรุ่นมัสยิดยะวาเนี่ยมีสบุตรของมัสยิดยะวาเองเนี่ยประมาณร่วม สามพัน คน
สามพัน
เป็นกำปงที่ใหญ่มากเพราะว่าเรามีกำปงทั้งนอกเขตและก็ในเขต
คนในชุมชนเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะเป็นคนดั้งเดิมที่มาจากอินโดนีเซียใช่ไหมฮะ
แค่ส่วนใหญ่
สะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับขอย้อนไปคำว่ายะหวานิดนึง
ส่วนใหญ่ ครับ
นะครับในคำว่ายะหวาเนี่ยมันเดิมแล้วเนี่ยเขาอ่านว่ายังไงครับ
ยะวาก็คือยาวา
ยาวาใช่ไหมครับเป็นเป็นชนชนชาว
ยาวาสุข ชาวอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียใช่ไหมฮะ
มาจาก
ชวา
อำเภอชวา
อ๋อ ชวาใช่ไหมครับ
ชวาตำบลกันเดล
กันดัล
ส่วนใหญ่ใช่ครับ
นะครับอยากทราบว่าในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเราเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่สนับสนุนแล้วหรือ support ในเรื่องของ ช่วงเดือนรอมฎอน
จริงๆแล้วในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเรามัสยิดเนี่ยจะจัดเป็นประจำอยู่แล้วในการละศีลอดพี่น้องในกำปงเราเนี่ยได้กันช่วยบริจาค
ครับ ครับ ลำปง ครับผม
นะครับเป็นวันนะครับที่นี่จะมีทุกวันนะครับ
ทุกวันนะฮะ
ทุกวันสามสิบวันเรามีทั้งสามสิบวัน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเลยนะครับ
ถูกต้องครับเพราะคณะกรรมการ
ครับ
ก็จะมีบริจาค
อาหารนี่หลากหลายหรือว่าเป็นอาหารพื้นเมือง
ก็จะมีหลากหลาย
ก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจหรือว่าอยากจะสัมผัสบรรยากาศชาวชวาหรือชุมชนยะหวาเชิญชวนมาได้นะครับมาละศีลอดกันเราจัดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับครับถ้าอยากจะเดินทางมาเนี่ยจะเดินทางมายังไงนะครับ
รถไฟฟ้าได้เลยฮะทันสมัยมาก
รถไฟฟ้าลงที่ไหนครับ
เอ่อรถลงสุรศักดิ์ครับ
สุรศักดิ์
สุรศักดิ์อ๋อครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับผม เดินมาก็ได้หรือนั่งมอเตอร์ไซค์มา
พูดถึงเรื่องอาหารนิดนึงอาหารเรา ยังคงเป็นอาหารไทยอยู่หรือว่าเรามีสอดแทรกของความเป็นอินโดนีเซียอยู่บ้าง
หลาก หลากหลายครับหลากหลายอาหารนี่จะเป็นหลากหลายแต่ว่าก็ยังมีอาหารอินโดนีเซียอยู่นะครับเพราะว่าที่นี่คือเอกลักษณ์ของเราก็คือส่วนมากจะเป็นเรื่องอาหารเป็นหลัก
หลากหลาย ครับผม อย่างเช่นอะไรบ้างครับแนะนำคุณผู้ชมนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเอ่ยไปก็บางบางผู้ชมอาจจะแปลกๆหูนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีลอนตอง
ลอนตอง
ลอนตอง
ลอนตองเนี่ยคือจะเป็นอาหารคาวนะครับจะบอกให้เป็นอาหารคาวก็จะมีอัมบึง
ครับ ครับ อะไรนะฮะ
อัมบึง
อำบึงอำบึง
อัมบึงคุณผู้ชมครับฟังจากชื่อของอาหารที่นี่แล้วนะครับเป็นที่อาหารที่น่าสนใจมากครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ
นะฮะ
صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة.
คุณผู้ชมครับ อาตอนนี้ผมอยู่บ้านบินกำซันนะฮะได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ ทางบ้านบินกำซันนะครับจะทำอาหารพื้นเมืองของชาวยะหวาหรือที่เรียกว่าอัมบึงให้เราได้ชมกันนะครับ อยากจะให้อธิบายถึงประวัติความเป็นมานิดนึงครับว่าอัมบึงเนี่ยมีกระบวนการทำ เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีที่มาของมันเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม สลามครับ
ค่ะ ที่มาของอาหารพื้นเมืองของชาวยาวานี้นะคะ
ครับ
ก็มาจากประเทศอินโดนีเซีย
ครับผม
คือเกาะชวานะคะ
อืม
แต่อย่างว่าว่าทาง เอ่อปู่ย่าตายายเขาก็มาตั้งรกรากของเราที่นี่
ครับ อืม
เขาไม่ได้มาแต่ตัวเขาเอาอาหารมาด้วย
อ่า
เขาเอาในสิ่งที่จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์แล้วก็
เป็นปัจจัยหลักของมนุษย์นะฮะครับผม
เป็นหลักเป็นหลักอยู่แล้วส่วนใหญ่การทำอาหารประเภทเนี้ย ก็ จะใช้สำหรับงานบุญ
อืมงานบุญงานเฉลิมฉลองต่างๆอ๋อครับ
งานบุญ ค่ะ งานเฉลิมฉลอง ซึ่งเป็นงานใหญ่มันถึงจะมีโอกาสได้ทำอัมเบิง
ครับ
เพราะว่ามันมีกรรมวิธีในการทำเนี่ย ยุ่งยากพอสมควรเพราะมันมีหลายชนิดในถาดเดียว
อ่าฮะ ครับ ครับเห็นในถาดเนี่ยดูรู้สึกว่ามันเป็นอลังการมากเลยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะเกือบจะสิบสิบอย่างสิบชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นบุญธรรมดาแล้วก็แกงเผ็ดแกงเขียวหวานทอดปลาเค็มอะไรนั้นปกติ
ครับผม ครับ ครับมันมีอะไรบ้างครับแนะนำนิดนึงในถาดเห็นมีทั้งปลา
ค่ะ
ไก่นะครับ
ค่ะในนี้ก็จะมีทั้งไก่ทั้งปลาแล้วก็มีเนื้อสัตว์ก็มีไก่แล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักนะคะ
อื ม ครับอืม
ค่ะ ผักจริงๆแล้วก็จะเป็นผักพื้นบ้านเราธรรมดาก็คือพวกมะเขือถั่วฝักยาวอะไรที่หาได้ตามตาม
โอ้ครับ
พื้นเมืองทั่วๆไป
ใช้เวลานานไหมครับในการทำถาด
นานค่ะ
ถาดถาดเดียวเนี่ย
ถาดเดียวนี้ก็นานเพราะมันหืลายอย่างเพราะแต่ละอย่างเนี่ยมันมีกรรมวิธีส่วนผสมเนี่ยมันค่อนข้างจุกจิก
อ ม ครับ
กว่าจะ ปั้นเป็นลูกขึ้นมาเนี่ยในส่วนผสมของมันเนี่ยมันมีหลายอย่างค่ะ
<laughs> ครับ อืมครับโอ้โหแล้วอีกถาดหนึ่งล่ะครับผมเห็นมีการเอาใบตองมาทำเป็นเป็นอ่าถ้วยด้วยใช่ไหมฮะตรงนี้ครับ
ค่ะ อันนั้นเนี่ยมาเป็นเหมือนกับเป็น
เป็นชุดเดียวกันหรือเปล่าครับ
คนละชุดค่ะ
คนละชุดกันอ๋อ
อ่ะอันนี้ชุดใหญ่แต่อันนี้เป็นชุดเล็ก
ครับผม
อันนี้เหมือนกับเวลามีงานบุญรับขวัญเล็กก็จะทำเป็นบะจ่าง
อ๋อ ครับอีกการเฉลิมฉลองอีกระดับหนึ่งที่ที่ไม่อลังการมากใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ อีกระดับหนึ่ง อ่าอันนี้แบบงานบุญใหญ่สำหรับแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นนะส่วนมากจะ
อ๋อครับ ครับครับ
เน้นไปทางเด็กแต่สำหรับชุดใหญ่เนี่ยเวลาที่ผู้ใหญ่เขามาร่วมรับประทาน
ผม ครับ
ในถาดหนึ่งเนี่ยเราจะจัดไว้สำหรับสี่ท่าน
ครับ สี่ท่านต่อถาด
ต่อถาด
อ๋อ
แล้วก็แบบก็คิดดูสิคะว่าสี่ว่าหนึ่งถาดเนี่ยเขาจะทานกันหมดไหม
ครับ
เขาทานไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าเวลาที่พอเขามาเขาจะรู้ส่วนมากคนที่เขาทานเนี่ยเขาจะทราบว่าเขาจะมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งในนี้มันจะมีข้าวอยู่ชั้นล่าง
ครับ ครับ ครับผม
ชั้นบนจะเป็นของคาวใช่กับข้าวใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเขามาเขาดูอาเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะ
กับข้าวอ่าครับผม
แล้วก็จะถึงเวลาที่เขารับประทานอาหารเนี่ยเขาจะแบ่งเขาก็จะแบ่งส่วนออกมาเนี่ยเป็นสี่กอง
ครับ สี่กองนะฮะให้เท่าๆกันครับผม
เขาจะทานคนละนิดนิดหน่อยหน่อยเขาจะไม่ได้ทานเยอะอย่างนี้นะแต่เราจะเตรียมกระทงอะค่ะ
อ๋อ กระทงนะฮะ
ค่ะเราจะมีกระทงสำหรับแขกที่มารับประทานนี่ค่ะ แจกกันคนละ
หมายถึงว่าให้เขาเนี่ยตักใส่กระทง
ตักใส่กระทงสำหรับเขาทานพอสมควรแล้วล่ะเขาอิ่มแล้วล่ะเขาทานได้แค่นี้
ครับ ครับผม
แล้วเขาก็จะแบ่งอาหารกันเป็นคนละส่วนส่วน
ครับ
ใส่กระทงกลับบ้านกัน
อ๋อ เอาไปเผื่อคนที่บ้าน
เผื่อคนที่บ้าน
เผื่อใครที่ไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็
ค่ะ
จะได้กินอยู่ที่บ้านด้วยถือว่าเป็นอาหารที่มีความละเอียดอ่อนและมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยครับ
หมายถึง
ถึงจะเป็นอาหารพื้นเมืองแต่เราก็ยังดำรงรักษาไว้อยู่นะครับ
ค่ะ รักษาไว้
อย่างเป็นลูกกลมๆสีน้ำตาลนี่คืออะไรครับ
ลูกกลมๆสีน้ำตาลเรียกว่ามะกะแดน
มากอแดน
มะกะแดนเป็นมันบดมะกะแดนก็เป็นภาษายะหวาเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ยะหวาครับ อ๋อ เป็นมันบด
เป็นมันบดผสมกับเนื้อผัดเครื่อง
ครับ แล้วต่อไปครับเป็น
อันนี้ปลาโอแต่ว่ายะหวาจะเรียกปลาตองกอน
ปลาตองก้อน ต่อไปครับ
อันนี้มะเขือยาวเนี่ยเขาจะผัดผัดมะเขือเรียกว่าโอรังอาเซิม
ครับ โอรังอาเซิมโอ้โห
ค่ะ
ชื่อนี่น่าสนใจเลยนะฮะ นะครับ ต่อไปครับ
อันนี้เหนือไปนี่จะเป็นผัดถั่วผัดกับเครื่องก็จะมีพวกมีกุ้งนะคะแล้วก็เครื่องในไก่แล้วก็จะมี
ครับครับ ผัดถั่วผัดถั่วฝักยาวใช่ไหม
ผัดถั่วฝักยาวแล้วมาหั่นซอย
อ๋อ ครับ
เขาเรียกสมัคแรงอันนี้เป็นมะพร้าวคั่วค่ะ
มะพร้าวคั่ว
ค่ะคั่วผัดกับเนื้อสัตว์เหมือนกันเอาไปผัดจนกว่าสีดำนี่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ
อ๋อ ครับ
ผัดจนกว่ามันจะเป็นสีนี้ผสมกับเครื่อง
โอ้โห คือมีระยะเวลาที่กำหนดด้วยใช่ไหมครับว่าอันไหนคือจะพอสมควรแล้ว
ระยะเวลาค่ะ ค่ะค่ะคลุกกับเครื่องเรียกเอ่อสลุนแดง
นะครับ ครับผม สลุนแดง
ค่ะ
อืม ครับผม
วันนี้เลยนี่ก็จะเป็นแกงไก่
แกงไก่
แกง หากะหล่ำปี
กะหล่ำปลี
ค่ะค่ะ
ชุดเล็ก ชุดเล็กนี่เป็น เป็นยังไงครับ
เรียกบัญจอังค่ะ
บันจะอัง
บัญจอังค่ะบัญจอังก็จะมีพวกผักบุ้ง
อ่า
ผักบุ้งซอย
ผัก
ถั่วงอกลวกนะคะแล้วมาคลุกกับเครื่องที่มีมะพร้าวเป็นส่วนผสมเป็นมะพร้าวเป็นหลักแล้วก็จะมีพวกพริกพวกหอมกระเทียม
ครับ ครับ
กะปิอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วอย่างดอกไม้ที่มีสีสันสดใสนี่มันคืออะไรครับ
ค่ะ อันดอกไม้ที่มีถ้าเราจะเรียกธรรมดาเราก็จะเรียกดอกไม้ไข่
ดอกไม้ไข่
ตามภาษาธรรมดาเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีงานแบบสำนักหนังสือแขก
ครับผม อ๋อครับตัมมัดอัลกุรอานอ่า
นะคะ อัลกุรอานหรือไม่ก็เด็กผู้ชายก็ทำกอตัน
ครับผม อ๋อครับครับผม
สุนัต
วันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ครอบครัวบินกำสันนะครับ ที่ได้ให้โอกาสเราได้ได้ชมนะครับ อาหารพื้นเมืองของชาวยะหวาที่นี่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หน้าตาอาหารเนี่ยน่ารับประทานมากเลยครับ ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากเลยนะครับ ที่ผมได้มาเห็นด้วยกับตานะครับของอาหารชาวยะหวานะครับ ถ้า คุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับ เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ มาลิ้มรสอาหารที่นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประจำมัสยิดและสับบุรุษทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้รับให้การต้อนรับ ทางทีวีรอมฎอนในช่วงฮาลาล อิน ไทยแลนด์เป็นอย่างดีเลยนะครับ สัปดาห์หน้าครับ ช่วงรายการฮาลาล อิน ไทยแลนด์จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมมัสยิดและชุมชนมุสลิมต่างๆที่ไหนนะครับ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมและคณะกรรมการทุกท่านก็ต้องขอลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกับผมนะฮะซาดิฟคานวรกุลสลามกับช่วงฮาลาลสตาร์ทอัพนะครับช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับผู้ประกอบการ ที่อยู่ในตลาดฮาลาลนะฮะว่าเขาจะนำเสนอหรือแง่คิดของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแน่นอนฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่มีความน่าสนใจนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการรายใดนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะของเรานะคะเป็นน้ำพริกน้ำพริกกุ้งกรอบเจ๊คุ๊งค่ะน้ำพริกของเราเป็นน้ำพริกจากเชียงใหม่ค่ะสูตรของเราเนี่ยจะคล้ายๆกับทางน้ำพริกแม่สอดคือเป็นน้ำพริกแห้งค่ะ ส่วนประกอบหลักๆก็คือจะมีกุ้งกรอบนะคะมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งค่ะ ออของเราเนี่ยได้รับรับรองฮาลาลมาตั้งแต่ปีสี่เก้าก็คือจะประมาณสิบปีมาแล้วแต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์เราทำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะคือทำออกมาเนี่ยทำออกมามีหลายอย่างแต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็เลยจะเอามาพัฒนาต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะก็คือรสชาติหลักๆที่เราขายเนี่ยก็จะมีแบบเผ็ดมากค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบเผ็ดน้อยค่ะกลุ่มลูกค้าหลักๆเลยเนี่ยเราจะส่งมาขายที่กรุงเทพค่ะอยู่ที่ มีมาบุญครองแล้วก็มีเยาวราชหลักๆจะเป็นคนต่างชาติเช่นคนสิงคโปร์คนมาเลเซียและคนอินโดนีเซียนะคะเพราะว่าน้ำพริกตัวเนี่ยจะถูกปากทางนู้นมากจะชอบแบบเผ็ดมากกันค่ะแล้ว ตอนนี้ล่าสุดนะคะเราก็ทำเป็นมีตัวต้มยำขึ้นมาค่ะตัวต้มยำเนี่ยเราจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดซึ่งเป็นส่วนผสมจริงๆเราไม่มีสารสังเคราะห์ไม่มีสารเจือปนแล้วของเราไม่ไม่มีวัตถุกันเสียค่ะตัวต้มยำก็จะมีเป็นต้มยำไก่ต้มยำปลาแล้วก็ต้มยำกุ้งนะคะสำหรับตัวไก่และตัวปลาเนี่ยเราทำออกมาสำหรับคนที่ไม่ทานกุ้งก็จะไม่มีส่วนผสมของกุ้งสำหรับ สำหรับคนที่มีอาการแพ้หรือว่า allergic เกี่ยวกับกุ้งค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจุดเด่นเนี่ยเราได้รับเชลชวนชิมค่ะเรื่องรสชาติเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยว่าของเราอร่อยแล้วก็สะอาดได้มาตรฐานนะคะตอนนี้ของเราเนี่ยได้รับ มาตรฐาน Primary จี เอ็ม พี ค่ะเป็นความสะอาดเบื้องต้นแล้วทำ เอ่ออย่างผลิตภัณฑ์เราจะสามารถเก็บได้สิบห้าเดือนนะคะจะมีฝาฟอยล์ทำให้เก็บได้นานแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ ถ้าเกิดว่าสามารถสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือสามารถเข้าทางออนไลน์ทางเพจทางทาง Facebook นะคะ ก็คือเพจน้ำพริกกุ้งกรอบเจ๊คุ๊งค่ะ สามารถสั่งทางออนไลน์ได้จะส่งไปรษณีย์ถึงบ้านค่ะ สำหรับคนที่จะริเริ่มทำธุรกิจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือก็ต้องดูว่าคุณจะทำผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็จุดเด่นของคุณคือใคร และคนที่คุณจะขายเนี่ยเป็นเป็นใครคะคือถ้าสามารถเราตอบโจทย์ทั้งหมดนั้นได้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีเกิดไอเดียค่ะ และจุดที่สามารถต่อยอดก็คือต้องสร้างจุดเด่นให้ผลิตภัณฑ์เรา แล้วก็คือให้แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ดังนั้นแล้วก็คือก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพที่ดีได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับผู้ประกอบการที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะฮะแน่นอนฮะเหมือนเดิมฮะมีความน่าสนใจและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะฮะที่กำลังจะเริ่มต้นหรือเริ่มต้นธุรกิจไปแล้วนะครับแน่นอนฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับกลับมาพบกับผมได้ทุกวันนะฮะในช่วงรอมฎอนแบบนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการหนึ่งว่า วะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะ วะฮัรรอมัรริบะ นะครับ จากโองการนี้มีความหมาย พอสรุปได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อนุมัติ อนุญาต ให้ทำการค้าการขายได้ แต่ห้ามในเรื่องของระบบ ของดอกเบี้ยตามหลักการของศาสนาอิสลาม และการซื้อการขายตามหลักการของศาสนาอิสลามนั้นถือเป็นสิ่งที่ อนุมัติเป็นสิ่งที่อนุญาตตามหลักการของศาสนาอิสลาม แต่กระบวนการ ค้าการขายนั้น เราต้องเปิดเผย ความ ลับหรือข้อบกพร่องในการค้าการขาย ถ้าหากว่าสินค้าของเราเนี่ย มีตำหนินะครับเราต้องการที่จะให้สินค้าของเราเนี่ย นะครับได้รับมูลค่าที่มาก เราก็ปกปิดข้อตำหนิข้อด้อย เราไม่บอกกับผู้ซื้อว่าเออมีข้อตำหนิ อ่าเป็นอย่างไร เพื่อต้องการที่จะปกปิด ข้อตำหนิ การซื้อการขายลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นฮารอม เป็นสิ่งที่ต้องห้ามตามหลักการของศาสนาอิสลาม นะครับการซื้อการขายที่ อนุมัติอนุญาตตามหลักการของศาสนาอิสลามนั้น เราจะต้อง มีข้อตกลงจะต้องไม่ปกปิดข้อด้อยข้อบกพร่องสินค้า ของเรานะครับและห้าม การ ขายการค้าในเรื่องของระบบของดอกเบี้ยตามหลักการของศาสนาอิสลาม นั้น การระบบดอกเบี้ยตามหลักการของศาสนาอิสลาม อิสลามถือว่าเป็นการเอาเปรียบต่อคน ยากคนจนคนที่เขามีความ ขัดสนคนที่เขามีความ ต้องการโดยหลักการของศาสนาอิสลามนั้นจะต้อง ปราศจากจากระบบ ดอกเบี้ยต่างๆเหล่านี้ เราจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นได้ประกอบธุรกิจ ของเขาและเบี่ยงเบน นะครับประเด็น ในเรื่องของ ระบบดอกเบี้ยให้เป็นสิ่งที่ อนุญาตเป็นสิ่งที่อนุมัตินะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่า ยะตีอะลันนาซิซะมานุน นะครับ จะเกิดช่วงเวลาหนึ่ง ของมนุษย์ยัสตะฮิลลูนรริบาบิสมิลบิอ นะครับ มนุษย์ทั้งหลายนั้น เขาจะ คิดว่า ระบบของดอกเบี้ยเนี่ย เป็นระบบที่ฮาลาล บิสมินเบีย โดยเขาให้นาม ระบบดอกเบี้ยนั้นเป็นผลประโยชน์ทางการค้า ลักษณะอย่างนี้เป็นสิ่งที่ ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม เราจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบัน นะครับ การทำธุรกิจ ระบบการค้าการขายนะครับซึ่งไปเกี่ยวพันกับ ระบบ ของดอกเบี้ย ต่างๆเหล่านี้เท่ากับเราสนับสนุนในเรื่องของ ระบบดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน แม้กระทั่ง การกู้ยืมเงินนะครับผู้ที่ กู้ยืมนะครับที่ไปเกี่ยวพันกับดอกเบี้ยผู้ที่ให้การกู้ยืมนะครับ ก็เกิดฮารอมเช่นเดียวกันชาฮิดัยคนที่เป็นพยานนะครับวะกาติบิฮีและคนที่เป็นผู้บันทึกก็ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในระบบดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน จากอัลกุรอาน บทนี้และหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ยืนยันว่า ระบบการซื้อการขายตามหลักการของศาสนาอิสลามนั้นจะต้องมีความบริสุทธิ์นะครับจะต้องไม่มีการปกปิดนะครับข้อด้อยข้อบกพร่องของสินค้าและอีกประการหนึ่งระบบ ของดอกเบี้ยนะครับเราจะต้อง ปราศจากจากระบบของผลประโยชน์ที่เราจะ จำกัดความให้ ความหมายของคำว่าริบะนั้น คือผลประโยชน์ หรือเป็นหนทางการค้าการขาย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น การซื้อการขายหรือการ ใช้ระบบการกู้ยืม นะครับที่มีระบบดอกเบี้ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับซึ่งเราจะต้องห่างไกลจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นในสังคมปัจจุบันเนี่ย เราจะเรียก ระบบ สิ่งที่เป็นฮารอม เป็นความจำกัดความที่สวยงามเช่นเราเรียกการ เต้นรำที่ยั่วยุกามารมณ์นั้นเป็นศิลปะ หรือเราเรียกสุราเรียกเหล้านั้นเป็นเครื่องดื่มที่ฉลองชัยชนะ หรือเราเรียกดอกเบี้ยว่า ระบบของการค้าผลประโยชน์เพราะฉะนั้นบทบัญญัติของศาสนาอิสลามเนี่ยมีความชัดเจนอย่างยิ่งว่าการซื้อการขายและระบบของดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งที่ ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามแต่การค้าการขายที่มีความบริสุทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่อนุมัติอนุญาตแต่การค้าที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งที่ฮารอมตามหลักการของศาสนาอิสลามขอความสุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมโดยทั่วกันวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Assalamualaikum ya akhi.
ท่านผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมกับทางรายการวิถีรอมฎอนปีสองได้นะคะ โดยร่วมแชร์โพสต์รายการวิถีรอมฎอนแล้วโพสต์บนสุดของเพจ The Halal Science Center จุฬาลงกรณ์ University พร้อมแท็กเพื่อนสามคน และ capture รูปที่โพสต์มาคอมเมนต์บนโพสต์ล่าสุดของทางเพจศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมตั้งค่าสาธารณะนะคะ ทางรายการวิถีรอมฎอนปีสองจะมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้ค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะสำหรับสาระดีๆนะฮะที่อาจารย์แต่ละท่านนะฮะนำมาเสนอเราในรายการวิถีรอมฎอนในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เราควรเก็บเกี่ยวความดีในเดือนรอมฎอนนะคะ ส่วนสาระดีๆนั้นก็ต้องคอยติดตามชมในรายการวิถีรอมฎอนนะคะ
ครับในแต่ละช่วงสาระตอนนะครับเราก็จะมีแต่ความน่าสนใจทางนั้นเลยนะครับคุณปตา
ค่ะ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ รายการวิถีรอมฎอนนะคะ เริ่มทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ เวลาตีสี่ถึงตีสี่ครึ่ง และวันศุกร์นะคะ เวลาตีสี่ครึ่งจนถึงตีห้า เสาร์อาทิตย์นะคะ ตีสามครึ่งจนถึงตีสี่ ทางช่อง เอ็น วี ที แห่งนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับท่านผู้ชมฮะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Sudahlah lupa, sedekah lapangkan harta. Dalam hidup semua bekerja, kadang salah bahkan berdosa. Jangan-janganlah putus asa, ampunan Allah selalu terbuka. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. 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 Salam-salam hai saudaraku, semoga Allah merahmatimu. Salam-salam wahai semua, semoga hidup jadi bahagia. Dalam hidup tiada sempurna, kadang khilaf kadang terlupa. Jangan-janganlah putus asa, ampunan Allah selalu terbuka. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Bila hati terasa sedih, bila jiwa terasa hampa, mungkin kita sudahlah lupa. Berzikir tenangkan jiwa. Dalam hidup semua bekerja, kadang salah bahkan berdosa. Jangan-janganlah berputus asa, ampunan Allah selalu.